เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 12 เกือบไปแล้วไหมล่ะ เมื่อได้รู้ว่าตัวเองมีเนื้องอกในสมอง นางอุทุมพรก็รู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาทันที เพราะว่านางนั้นต้องผ่าตัด และค่ารักษาพยาบาลก็คงจะมากโขเลยทีเดียว นางไม่อยากให้หลานสาวต้องลำบากไปมากกว่านี้แล้ว แค่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นางก็รู้สึกสงสารหลานสาวจะแย่อยู่แล้ว นัด นางอุทุมพรหันมองหลานสาวก่อนจะเอ่ยเรียกเบาๆ เมื่อได้ยินดังนั้นปนัสยาจึงมองสบตาผู้เป็นน้าที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ ภายในห้องพักฟื้นรวมแบบ4เตียง ก่อนจะขานตอบเบาๆ ใบหน้ายังไม่คลายความเศร้าหมอง เพราะความกังวลที่อยู่ในใจมิได้จางหายไปไหน ค่ะอี อีไม่อยากผ่าตัด พาอีกลับบ้านนะ นางอุทุมพรบอกหลานสาว ปนัสยาจับกุมมือของผู้เป็นน้าเอาไว้ ด้วยมือทั้งสองข้างของเธอ สายตาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของท่านอย่างค้นคว้า เธอรู้ดีว่าทำไมผู้เป็นน้าของเธอถึงไม่อยากผ่าตัด แต่เธอตามใจท่านไม่ได้จริงๆ ยังไงซะ เธอก็จะพยายามรักษาท่านให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ เธอยอม ขอแค่ให้ท่านหายเป็นปกติเท่านั้น นะนัดนะ พาอีกลับบ้านนะ นางอุทุมพรวอนขอหลานสาวให้พากลับบ้าน เพราะว่านางไม่อยากผ่าตัด เนื่องจากต้องใช้เงินก้อนโต ผ่าตัดเธอนะคะอี อีจะได้หายยังไงล่ะคะ ปนัสยาพยายามเกลี้ยกล่อม แต่มันต้องใช้เงินเยอะ อีเสียดายเงิน ผ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่า นางอุทุมพรบอกหลานสาวตรงๆอย่างปลงตก ต้องหายสิคะ ปนัสยาบอกอย่างมั่นใจ ในใจยังเฝ้าภาวนาขอให้ก้อนเนื้อที่พบในสมองของผู้เป็นน้าไม่ใช่เนื้อร้าย ผ่าเถอะนะคะอี นัดขอร้อง ปนัสยาอ้อนวอน เพราะอยากให้น้าอยู่กับเธอไปนานๆ แต่อีเสียดายเงิน นางอุทุมพรบอก ใจหนึ่งนางก็อยากจะหาย แต่อีกใจก็รู้สึกเสียดายเงินที่เก็บหอมรอมริบเอาไว้ หวังว่าจะนำไปไถ่ถอนบ้านและที่ดินออกมาให้ได้ เพราะใกล้จะครบกำหนดที่ทำสัญญากันไว้แล้ว ไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะ เงินน่ะนัดหาได้ ขอแค่ให้อีหายก็พอ อีผ่าเถอะนะคะ นัดขอร้อง ปนัสยาอ้อนวอนผู้เป็นน้าอีกครั้ง เพราะเธอตั้งใจจะรักษาพยาบาลท่านให้ถึงที่สุด ท่านคือญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวของเธอที่ยังเหลืออยู่ และท่านก็ยังเปรียบเสมือนกับแม่อีกคนหนึ่งของเธอด้วย เพราะท่านช่วยมารดาของเธอเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เด็กๆ เธอรักและเคารพท่านราวกับว่าท่านเป็นแม่อีกคนหนึ่งของเธอทีเดียว แต่อีว่าแทนที่นัทจะต้องเอาเงินมารักษาอี นัทเอาเงินไปไถ่ถอนบ้านกับที่ดินออกมาดีกว่ามั้งลูก ต่อไปในภายภาคหน้า นัทจะได้มีบ้านอยู่ นางอุทุมพรเป็นห่วงหลานสาว เพราะกลัวว่าถ้าบ้านและที่ดินถูกเจ้าหนี้ยึดไป หลานสาวจะไม่มีที่ซุกหัวนอน บ้านไม่ได้สำคัญกับนัทเลยนะคะ ถ้าเทียบกับอี นัทรักอีนะคะ นัทยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกกับที่อีจะได้อยู่กับนัทนานๆ ปนัสยาบอกน้าสาวจากใจ เธอยอมแลกได้ทุกอย่างจริงๆ เพื่อรักษาชีวิตของผู้เป็นน้า ซึ่งเปรียบเสมือนมารดาอีกคนหนึ่งของเธอเอาไว้ ถ้าไม่มีท่าน เธอเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร โธ่ นัทเอ๋ย อีละสงสารหนูจริงๆเลย นางอุทุมพรไม่อาจเก็บกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้อีกต่อไป จึงปล่อยให้น้ำตารินไหลลงมาอาบแก้ม นางยอมรับว่าตอนนี้นางรู้สึกกลัวมาก แต่นางจะสู้เพื่อหลานสาวเพียงคนเดียว ที่นางรักปานแก้วตาดวงใจ นางจะต้องอยู่ต่อไปให้ได้ เพื่อที่หลานสาวจะได้ไม่ต้องอยู่บนโลก และสังคมอันแสนวุ่นวายนี้คนเดียว เพราะถ้านางเป็นอะไรไปตอนนี้อีกคนแล้วหลานสาวของนางจะอยู่อย่างไร คนรักก็ยังไม่มี นางขออยู่ต่อจนถึงวันที่หลานสาวแต่งงานก็ยังดี นางจะได้หมดห่วง และนอนตายตาหลับ ตามที่นางได้ให้สัญญากับพี่สาวเอาไว้ ถ้าอีสงสารนัท อีก็ต้องผ่าตัดนะคะ ปนัสยายังไม่เลิกเกลี้ยกล่อม นางอุทุมพรพยักหน้าแทนคำตอบ และมันก็ทำให้ปนัสยารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ผู้เป็นน้ายอมเข้ารับการผ่าตัดแล้ว ในใจยังไม่เลิกภาวนาขอให้เนื้อที่พบไม่ใช่เนื้อร้าย ขอบคุณค่ะอี อีไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะคะ เดี๋ยวนัดจัดการเองค่ะ อีทำใจให้สบายนะคะ จะได้ผ่าตัดเร็วๆ ปนัสยาบอกผู้เป็นน้าอย่างมีความหวัง เธอหวังว่าน้าของเธอจะหาย และท่านก็จะอยู่กับเธอไปอีกนานๆ เธอสัญญาว่าเธอจะดูแลท่านเป็นอย่างดี 2 ทุ่มตรง ปนัสยาก็เดินทางออกจากโรงพยาบาลที่ผู้เป็นน้านอนพักรักษาตัวอยู่ เพื่อไปทำงานยังโรงพยาบาลเอกชนที่เธอทำงานอยู่อย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ความกังวลยังคงเกาะกุมอยู่ในหัวใจ ใบหน้าจึงค่อนข้างจะเศร้าหมอง แต่เธอก็ไม่เคยนึกท้อ เพราะชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ไม่อาจที่จะหยุดนิ่งได้ เมื่อยังไม่ตาย ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป ก๊อกก๊อกก๊อก คุณผานิชยกมือเรียวขึ้นเคาะประตูห้องพักคนงานเบาๆ หลังจากที่กวาดสายตามองดูรอบๆกายแล้วว่าไม่มีใครอยู่ในบริเวณนี้ เพราะตอนนี้สาวใช้ทุกคนคงกำลังรวมตัวกันดูละครหลังข่าวอยู่ที่ห้องครัว ประตูห้องถูกเปิดทันที ราวกับว่าเจ้าของห้องรอการมาถึงของคุณผานิชอยู่แล้ว คุณผานิชก้าวผ่านเข้าไปภายในห้องพักคนงานอย่างคุ้นเคย และเจ้าของห้องก็รีบปิดประตูล็อกกลอนอย่างแน่นหนา ก่อนจะหันมารวบกอดเรือนร่างของผู้มาเยือนยามวิกาลเอาไว้ในอ้อมแขนอย่างแสนรัก คิดถึงผมมากละสิ ถึงได้เสี่ยงลงมาหาผมถึงที่นี่ ธนกรกระซิบถาม ก่อนกดจูบลงไปบนซอกคอของเมียรัก ไม่มีใครร่วงรู้เลยว่า เขาซึ่งเป็นคนขับรถเป็นสามีของคุณผานิช คุณผู้หญิงของบ้านนี้ และที่เขาได้เข้ามาทำงานที่นี่ ก็เพราะคุณผานิชพามาโดยบอกใครๆว่าเขาเป็นญาติห่างๆ ซึ่งทุกคนเชื่อสนิทใจรวมทั้งคุณไตรภพประมุขคนปัจจุบันของบ้านหลังนี้ด้วย โดยหารู้ไม่ว่า แท้จริงแล้ว เขาเป็นสามีของคุณผานิช และโตมอนก็คือลูกชายของเขา เขาเข้าใจดีว่าเมียเขาต้องทำเพื่อลูกและครอบครัว เขาเองก็แค่นักเลงจนๆคนหนึ่ง จะไปสู้นายธนาคารได้อย่างไร เขาจึงยอมให้ลูกชายของเขากลายเป็นลูกของคนอื่น เพื่อที่แกจะได้มีหน้ามีตาในสังคม มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ ยังไงซะ เป็นลูกนายธนาคารใหญ่ ก็ย่อมมีภาษีดีกว่าเป็นลูกนักเลงจนๆ อย่างเขาอยู่แล้ว ส่วนตัวเขานั้น ขอแค่ดูแลลูกกับเมียอยู่ห่างๆก็พอ คุณผานิชครางตอบเบาๆ คุณไตรภพไปต่างจังหวัด ท่านจึงแอบลงมาหาธนากรที่นี่ เพราะคิดถึงรสรักอันเร่าร้อนของเขา ลูกชายเรายังไม่กลับใช่ไหม ธนากรถามถึงโตมอน ลูกชายเพียงคนเดียวของเขา ไม่รู้ว่าหายไปไหน กลับบ้านเกือบสว่างทุกวันเลย คุณผานิชบ่นอย่างเป็นห่วง ก็คงจะไปเที่ยวตามประสาผู้ชายนั่นแหละ อย่าห่วงไปเลยนะ ธนากรบอกเมียรัก ไม่ให้เป็นห่วงได้ยังไง ลูกทั้งคนนะทน คุณผานิชโต้แย้ง เอานะ ลูกเราโตเป็นหนุ่มจนหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วนะ ปล่อยแกไปเถอะ ธนากรบอกก่อนจะกดจูบลงไปบนซอกคอขาวนวลที่กรุ่นไปด้วยกลิ่นกายอันน่าหลงไหล และก็ทำให้เขาลุ่มหลงจนไปไหนไม่รอด ซึ่งคุณผานิชก็ให้ความร่วมมือแต่โดยดี เพราะมีความต้องการตรงกัน เมื่อแยกจากโตมอนที่โรงแรมเล็กๆย่านชานเมือง จันจิลาก็เดินทางกลับไปยังคอนโดมิเนียมของเธอ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงทันที เพราะพรุ่งนี้เธอต้องออกเดินทางไปถ่ายแบบที่ต่างจังหวัดแต่เช้า เรือนร่างบอบบางของนางแบบสาวสวย เปิดประตูและเดินผ่านเข้าไปภายในห้องอย่างเหนื่อยๆ ถอดรองเท้าทิ้งไว้ตรงหน้าประตูอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะเดินไปยังโซฟาตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่ภายในห้องโถงเล็กๆ ซึ่งใช้เป็นทั้งห้องพักผ่อนและห้องรับแขกไปในตัว ขอน้ำแก้วสิพี่บุ๋ม จันจิลาเอ่ยสั่งพี่สาว พลางทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟาอย่างหมดแรง จันทราเงยหน้าขึ้นมองน้องสาวเพียงคนเดียว ที่เธอทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวดูแลคิวงานต่างๆให้ เหนื่อยมาเลยนะยะ จันทราว่า แบมไปทำงานมานะพี่บุ๋ม ก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา ไม่ได้นอนอยู่เฉยๆนี่ จันจิราว่า คงไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวหรอกมั้ง เมื่อเย็นยังไม่เห็นเหนื่อยขนาดนี้เลย จันทราโต้แย้ง เพราะเมื่อเสร็จจากงานถ่ายแบบในวันนี้ น้องสาวของเธอก็ไล่เธอกลับ ส่วนตัวเองก็ไปพบโตมอนตามที่ได้นัดแนะกันเอาไว้ เมื่อพูดจบ จันทราก็ลุกเดินไปยังตู้เย็น และรินน้ำใส่แก้วมาให้น้องสาวตามคำขอ พี่ว่าแกน่าจะจับคุณโตให้อยู่หมัดนะ เราสองคนจะได้สบายกันเสียที คุณโตน่ะ ลูกชายนายธนาคารเชียวนะ รวยซะ ถ้าแกจับเขาได้ เราก็เหมือนกับหนูที่ตกลงไปในถังข้าวสารนั่นแหละ แกเอ้ย เราคงสบายไปทั้งชาติ จันทราแนะนำน้องสาว หลังจากที่ส่งแก้วน้ำเปล่าเย็นๆให้น้องสาวไปแล้ว และทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้โซฟาอีกครั้ง จันจิรารับแก้วน้ำที่พี่สาวยื่นส่งมาให้ไปดื่มพลางคิดอะไรในใจ แบมก็คิดๆอยู่เหมือนกัน จันจิราบอกพี่สาวหลังจากที่ดื่มน้ำจนพอใจแล้ว ไม่ต้องคงไม่ต้องคิดมาแล้ว ลงมือทำเลยสิ โอกาสลอยมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะยะ จะช้าอยู่ใยน้องรัก จันทาบอกน้องสาว เพราะถ้าน้องสาวสบาย เธอก็จะสบายด้วย แต่มันคงไม่ง่ายนักหรอก จันจิราบอกพี่สาว ทำไมล่ะ จันทาย้อนถามน้องสาวอย่างสงสัย หัวคิ้วเรียวสวยขมวดมุ่น สายตาจ้องมองน้องสาวอย่างรอคอย เพราะต้องการคำตอบและคำอธิบายเพิ่มเติม คุณโตเขาระวังตัวจะตายไป ไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง จันจิราบอกพี่สาว เพราะทุกครั้งที่โตมรมีความสัมพันธ์กับเธอ เขาไม่เคยลืมป้องกันเลยสักครั้ง ทั้งๆที่เธอบอกเขาว่า เธอจะเป็นฝ่ายป้องกันเอง แต่เขาก็ยังคงใส่เครื่องป้องกันตัวเองทุกครั้ง เอาน่า เดี๋ยวก็คงจะพลาดเข้าสักวันแหละ จันทาพูดให้กำลังใจน้องสาวของตน แต่อย่าให้เขาเบื่อแกก่อนก็แล้วกัน จันทาอดเป็นกังวลไม่ได้ เพราะกลัวว่าโตมรจะเบื่อน้องสาวของเธอก่อนที่แผนการของเธอจะสำเร็จ ไม่หรอกนะ ฝีมือชั้นนี้แล้ว จันจิราบอกอย่างมั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง แล้วคนรักของเขาล่ะ แกจะทำยังไง ได้ข่าวว่าเขามีคนรักแล้วนี่ จันทาถามน้องสาว เพราะในข่าวระบุว่าโตมรมีคนรักแล้ว เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แบมมีวิธีจัดการก็แล้วกัน พี่บุ๋มไม่ต้องรู้หรอก จันจิราบอกพี่สาว แน่ใจนะว่าเอาอยู่ จันทาถามน้องสาว จันจิราพยักหน้าแทนคำตอบ อย่าให้พลาดล่ะคนนี้ จันทาบอกน้องสาว จันจิรามองสบตาพี่สาว ก่อนจะเอ่ยบอกออกมาอย่างมั่นอกมั่นใจว่า พี่แบมเตรียมตัวเป็นพี่เมียลูกชายนายธนาคารใหญ่ได้เลย ให้มันจริงเถอะยะ เราสองคนพี่น้องจะได้สบายกันเสียที จริงแท้แน่นอนอยู่แล้ว จันจิรายืนยันมั่นใจ ก่อนจะลุกเดินเข้าห้องนอนไปพักผ่อน เพราะพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดแต่เช้าตรู่